สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทดสอบหัว FMJ กับ JHP นะครับ แล้วก็ยิงผลไม้เปลือกแข็ง ผลลัพธ์จะเป็นยังไงป่ะเราไปทดลองกัน อันนี้จะเป็นทดสอบ FMJ ก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นหัว JHP ครับ โอเค ก็ผลลัพธ์ที่เห็นนะครับ อำนาจหยุดยั้งของกระสุน JHP จะรุนแรง